มาวันนี้นะครับผมก็ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะก็มีการอัป patch ใหม่นะ ตอนนี้ก็ ผมได้ทำการอัปเดตเกมเรียบร้อยแล้วก็ อัป patch ตรงทรัพยากรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็เพิ่มเติมนะ อย่างที่ทำไปคลิปที่แล้วนะครับ ก็สามารถนำไปแลกได้นะ ปืนปีศาจนะครับ ที่เราทำภารกิจไปไปเสร็จแล้วนะ ก็ได้เป็น item ปืนปีศาจมานะครับ แล้วก็ สามารถนำมาแลกได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะ ปืนปีศาจนะที่จริงมันคือ โจ๊กเกอร์นะครับ ที่เขา remodel มาเป็นตัวอันนี้สตั๊ดเนี่ยนะครับผมก็เป็น carry สายแบบปืนพกนะ แต่ว่า skill ก็จะคล้ายๆโจ๊กเกอร์แต่ก็มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะ แล้วก็ remodel ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้นะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกิจกรรมต่อจากอ่า จากเดิมนะครับเป็นกิจกรรมซูชินะ ก็จะได้เป็น skin ของเซลฟิตนะครับเนี่ยก็เป็นดังรูปเลยนะหอกคู่นะ นายซูชินายซูชิอ่ะเดี๋ยวเราไปดู remodel สักครู่นะ อันนี้นะครับผม นี่เลย ก็ได้เป็นผู้ชายนะได้ยินว่าเป็นปีศาจนะก็ถือปืนนะครับผมออกในแวมไพร์นิดนึง ประมาณนี้ส่วนใครที่มี skin โจ๊กเกอร์ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สามารถ รับได้เหมือนเดิมกลับมามีเหมือนเดิมนะเป็นกลายเป็น skin แทนนะตัวโจ๊กเกอร์จะก็จะเป็น skin ของ The Killer Joker แทนนะครับนี่ก็ Empire Joker นะ แล้วก็ ธรรมดา The Joker นะครับผมแล้วก็มี skin ใหม่เพิ่มเติมมาด้วยเป็น skin ของสตั๊ดเลยนะครับผมนี่เลย Moonlight House นะครับผมแล้วก็ Magic School นะ ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนที่สองที่เพิ่มเติมมาที่ผมเจอก็คือจะเป็น map นะครับผม map ใหม่ก็อืม ก็งงมากเลยครับผมยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูในเกมกันเดี๋ยวผมจะตัดคร่าวๆให้ดูในเกมนะ ไปกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ ตัว map ใหม่นะก็จะมีการขยับของพุ่มนะครับผมแล้วก็ พวกหินพวกอะไรเงี้ยส่วนงอกส่วนย้อยก็ปรับใหม่นะ Dark กับ มังกรก็มีการสลับบ้างนะ นาทีที่สิบห้าก็มีการสลับด้วยเหมือนกันนะสลับ Dark ไปอีกจุดหนึ่งนะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงทำให้งงนะพื้นที่อะไรเงี้ยเดินงงมากเลยบอกตรง เขาเป็นไรปะเนี่ยเดินดู map หน่อยก็ได้ นี่ไง knock up แล้วก็หลับไปดิ เอาเหลือพันหนึ่งเพื่อน <laughs> ของที่เราเอาเรื่องแล้วไง รีบบอกแรงแล้วอ่ะ แทงให้เพื่อนเอ้ยจุกดิจิตอลตายฮะ carry เลือกยิง creep ก่อน <laughs> โอ้ย ulti โดน ulti โดนจบเลยแล้วนะ แม่เหลือแปดสิบสามกักไปซะด้วยไอ้ยา <coughs> จบแล้วนะครับมาริ